ใสกันหมดอย่างนี้็ได้ก็ได้ใส่ได้ใหญ่เลยคุยกันบ้างกันเมื่อไหร่กัน้ายละบ๊วยบ๊วยกันบ้างกันเมื่อไหร่กันตายละบ๊วยบ๊วยด้วยบ๊วยง่ามบ๊วยงงบ๊วไม่ขัด มดงามเนเป็นเป็นมดงามที่เขียวกัยาวเลยเป็นช้ายาวติดไว